สวัสดีปีใหม่ครับเด็กๆ เจอกับคุณครูเฟิร์สอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณครูเฟิร์สแบบนี้แสดงว่าเด็กๆกำลังจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์สนะครับมีการ์ตูนมาให้นักเรียนดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับการ์ตูนเรื่องนี้ชื่อว่า Deag and Drop นะลูกนะนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลย
วันนี้เสนอตอน Drag and Drop แทนกลับมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณปู่ สวัสดีครับพี่คลิก พร้อมหรือยังครับพี่คลิก
พี่คลิกพร้อมแล้วครับ เมียว
เมียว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 
เมี ยว
เมียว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 
พี่คลิกว่าเราต้องใช้โหมดแปลภาษาอีกครั้งแล้วล่ะครับน้องแทน
ครับพี่คลิก อย่าหนีไปเที่ยวคนเดียวอีกนะลูก ถ้าไม่ได้เจอหน้ากันอีกจะทำยังไง
ลูกขอโทษครับคุณแม่ ต่อไปเนี้ยผมจะไม่แอบไปเที่ยวเล่นที่ไหนคนเดียวอีกแล้ว
ขอบคุณพวกท่านทั้งสองที่เปิดประตูเมืองให้ลูกของเรากลับบ้านมาหาเราได้ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็ขอให้บอกได้เลย พวกเราสองคนมาตามหากูรูจีน่าเพื่อสอบถามวิธีคลายคำสาปให้แม่มดน้อยมาลีที่ติดอยู่ในหนังสือนิทานอีบุ๊กอะครับ เราทราบว่ากูรูจีน่าอยู่ที่ไหน เราจะพาพวกท่านไปเอง ตามเรามาหยุดได้ กูรูจีน่าอยู่ในถ้ำแห่งนั้น ขอบคุณครับราชินีที่มาส่ง นี่ต้องเอาไว้เปิดประตูถ้ำแน่เลย
น่าจะใช่นะครับ
ภาพบนจอภาพนี้น่าจะเป็นวิธีเปิด เปิดไม่ได้แฮะ
ที่หน้าจอ มีคำว่าคลิกแปลว่าให้คลิก ส่วนคำนี้คือคำว่า drag แปลว่าลาก หมายถึงน้องแทนต้องกดนิ้วชี้ค้างเอาไว้แล้วลากเมาส์ จากนั้นคำว่า drop หมายถึงให้น้องแทนปล่อยเมาส์โดยการยกนิ้วชี้ขึ้นครับ ง่ายๆก็คือคลิกนิ้วชี้ค้างเอาไว้ ลากเมาส์ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ แล้วค่อยปล่อยเมาส์ยังไงล่ะครับ คลิก ลาก ปล่อย คลิก ลาก ปล่อย
แทนเข้าใจแล้วครับพี่คลิก ประตูไม่ยอมเปิดอ่ะแทนทำผิดตรงไหนล่ะครับพี่คลิก
พี่คลิกว่าน้องแทนน่าจะปล่อยเมาส์เร็วเกินไปนะครับ ใจเย็นๆ ลองลากเมาส์จนประตูเปิดให้สุดก่อน แล้วค่อยปล่อยครับ
เพื่อนๆช่วยแทนเปิดประตูโดยการพูดคำว่าคลิก ลาก ปล่อย ไปด้วยกันนะครับ คลิก ลาก ปล่อย สำเร็จ เปิดประตูถ้ำได้สำเร็จแล้วนะคะแทนกับพี่คลิกจะได้เจอกุรุจิน่าหรือไม่ อดใจไว้รอนะคะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยการ์ตูนสนุกไหมลูก <laughs> พี่แทนกับพี่คลิกนะครับไปตามหาครูจีน่านะลูกเนาะนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไว้ต่อกันอีกอาทิตย์หน้านะลูกเนาะนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ครูขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย